แต่ยกมาดูจังหวะหนึ่งคือแค่คือไหว เอาไว้ ใน18นะครับ 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 9เดียว เลขสองครับ 2 3 4เลขมา
ก็โอ้ยครับวันนี้เราจะมาทำการ เดี๋ยวมึงเห็นนะมึงมานี่เนี่ยมึงมานี่เนี่ย มึงเห็นนะไหมนะ มึงเห็นทีวีปะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเต้นนะเวลาเขาจะมีอะไรวะคนแก่มาเต้นออกกำลังกายวะเช่นดนตรีมา ซ้ายเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ดนตรีกูนะคนตัดคลิป กูก็ตัดเองนะ <laughs> กูบอกเอง เออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปเต้นให้เขาดูแล้วเขาให้ปัญญา อย่างเงี้ยเอ้ยเขาตกใจว่ะเฮ้ยเชี่ยไอเด็กเชี่ยนี่มันเป็นอะไรใช่ไหมชนะวันนี้ดิ อันนี้ก็ เจ้าของอะไรวะเจ้าของอะไรเพื่อน เจ้าของช่องครับแปลกันอันนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องเป้ม้านะครับ เป้ม้านะครับไม่ใช่เป้มาอะไรผมมึงอะ
พวกผมเป็นเจ้าของช่องเองนะครับ
ไอ้เชี่ยนี่ก็พี่ม้าเชี่ยอะไรหนาไม่รู้มึงเป็นอะไรวะ มึง ไอ้อะเดี๋ยวเราเดี๋ยวคอยไปดูในคลิปนะพี่จะปั่นขนาดไหนอะ พี่จะซ้อมท่าเต้นมา
ไหนโชว์ดิโชว์ให้เด็กดู
ถ้าน้องไม่เห็นใช่ไหม
สองท่า
เนี่ยแบบเนี้ย แค่นี้มึงยังขำเลยเห็นไหม
กูขำ
เดี๋ยวเราไปรอดูในคลิปอะไปแต่พี่จะทำให้ดูอะไป ก็ตอนนี้เขายังไม่เริ่มเลยนะครับผมมารอประมาณ2 วันนะอะไรอย่างเงี้ย กูคิดอะไรไม่ออกเลยกูว่าตบมือขำอะ ก็รอเขาเซิร์งอยู่นะครับรอเขาเซิร์งอ่ะ แล้วพี่จะไปเซิร์งตามเขา
ไปวอร์มนี่ไปวอร์มไปวอร์มไปวอร์ม
อันเนี้ยนะเขาเซิร์งอยู่ใช่ไหมพี่เอาคิดท่าใหม่ท่าที่สองอ่ะ <laughs> ท่าแรกก่อนนะท่าแรกที่ทำให้ดูเนี้ยเห็นไหม อย่างเงี้ยอุ้ยเชี่ยท่าในตำนานมึงเคยดูท่านี้ปะ เนี่ย อะไรวะ มึงเป็นอะไรวะ เนี่ยมึงเอาดิเอาไปดิ เอาไม่ได้แค่นั้นแหละ กระเป๋า นี่กูอยากจะพูดอะไรกูก็พูด มั่วไปหมดจากชีวิตเนี้ย ป้าครับเริ่มยังครับป้า เริ่มยังครับ ป้า เงาไหม
มึงอะเหงาไหม ตูริโออะ
เนี่ยแม่พี่สองแล้วไงเห็นไหม น้องๆได้ยินเสียงเพลงไหม เห็นไหมพ่อ เนี่ยพี่พร้อมแล้วนะไอ้เหี้ยมาแล้วมันเริ่มแล้ว
เลย มา
โอ้
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดยกทับเอาไว้
ย
ยืดมา
เอาไปใกล้เอาไปใกล้ไป
หนึ่งสองสาม แข่งขึ้นมาข้างบน
ตอนนี้เราตามเขาไปก่อนนะ ตามเขาไปก่อน
ยืด ลำตัวมาลำตัวมา ลำตัวมา บีบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ยังไม่มันเลยอ่ะว่าเราไปขึ้นบนเต้นแทนเขาวะ
สี่ สามสองยืดขึ้นบนมาครับ หมุนแขนขึ้นมาครับ ห้าหกเจ็ดแปดสี่สามสองจะเกิดพักเอาไว้ เบสิกแต่มาครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะ เฮ้ย
นี่นะครับ
ขึ้นมาบน มองเห็นไหมอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ได้ครับมาครับ ห้าหกเจ็ดสี่สามสองจะเกิดพักเลยสี่ไว้
ลูกครับ ได้ปะ
ห้าหกเจ็ดได้ค่ะ อีกหนึ่ง สองแปด double tap Double tap ไว้ ห้าหกเจ็ดได้ค่ะ ห้าหกเจ็ดได้เดียว เล่นไปสักครับ สองสามสี่ เล่นมา สองครั้ง สี่ ล็อกแล้วล็อกแขนหนึ่งสองสามแตะยก มาเบ อีกรอบ หรือขวา ล็อกล็อกแขนมาหนึ่งสองสามแตะยกมาเบข้างขวาไว้
ต้องเป็นลมตายก่อนนะไอ้เหี้ย
มาเบช่วยช่วยมาเบช่วยช่วย
โอ้ แบบ
มาเบหลัง แชร์ซีเบสิกไว้
ทำไมเต้นครับ ยายเต้นไม่ไหวแล้วเหรอ
แชร์ซีเบสิกไว้ก่อน แชร์ซีป่ะ
ผมเต้นไหวอยู่เลยอะ
ห้าหกเจ็ดสี่ ห้าหกเจ็ด เริ่มเรื่องสุดท้ายครับ ตัวขึ้นแอร์
เทวใหญ่
แตะ แบบไม่มี
โอ้ มึงตอบเต็มนี้มึงให้ชนะตอบเถอะ
อยู่ได้
ก็เนี่ยคุยอยู่เนี่ย
แชร์ซียกขวาต่อย
นี่เราบอกเราจะเต้นให้ป้าดูอะ
ห้าหกเจ็ดแปดสี่
ป้าเขามองอะ
เหลือแต่
มึงเป็นอะไรเนี่ย มาเพลงมันปะ มาดิมาแล้ว
ลงหลังอีที่หนึ่ง
มาไม่เต้นน่ะ
จะขึ้นมา
เอาก็เต้นให้ดูสิ
ห้าหกเจ็ดแปดมาไปไว้ก่อน
เต้นให้ดูกันผมเต้นเก่งด้วยอะมาดูนะ
แล้วจะขึ้นบน
แล้วเต้นตามผมเลยนะ
ที่จะ
อ่ะ
สี่
โอ้
อีที่หนึ่ง
เก่งของเธอนะ
จะขึ้นขวา ห้าหกเจ็ดแปดมาบน เล็กเรีย
ได้ ได้ปะเหนื่อยนะผมแนวเหนื่อยนะ
ขึ้นมาอีที่หนึ่ง
ยัง
จะขึ้นหลังห้าหก
หัวใจควาย ครับ
ต้องมี background คนอื่นด้วยหรือเปล่าเล่า
ไม่มีก็ไม่มีมีผมคนเดียวในโลกเนี้ย
เดี๋ยวพี่นาย
ไปครับ
เธอที่มีความมั่นใจสูงมาก
เห็นป่ะคนนี้ปะ เนี่ยเห็นคนเนี้ย
นี่คือแอร์เชื่อซ้ายเลยเชื่อที่ นี่เลยที่ซ้าย เชื่อที่ ห้าหกเจ็ด ซ้ายมาซ้ายมา
เหมือนหมาเลยเหมือนหมากำลังจะตายอ่ะเหมือนกูเหมือนหมากำลังจะตายอ่ะ
สี่สี่สี่นะ คือซ้าย
เหนื่อย
ที่มือสี่
โอ้
อีกรอบเดียว ช้า
หัวใจจะวายตาย
ซ้ายกับล้อ
ผมอยากตายมากเลยตอนเนี้ย
เลี้ยวไปออกซ้าย ช้า
กูคิดได้ไงว่าจะมาเต้นนะ
เจ็ดสี่
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มีอะไรไง
ลองเลย เจ็ดรับซ้าย
เกมไปไหนครับ
ขวาเพื่อหาไป หนึ่งสองสามยก
เกมไปไหนอะ
มือไป
ผมเต้นให้ฟัง
ต่อยกมาดูจังหวะหนึ่งเช้าเพื่อไหว มือ ยกแตะแตะยกมาเบอร์หนึ่ง
โอ้เหนื่อย โชคดีนะครับป้า เดี๋ยว
เช้า เจ็ดดี หูซี่
ทีนี้แม่งเหนื่อยว่ะ
เจ็ด
ยัง
ซ้าย
มึงจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ซ้าย
ไอ้เหี้ยเนี่ยกลับบ้าน
ดูไหมครับดูน้องๆด่ามาเลยนะคนดูอะ
ลงหลังแล้วอีซี่ เจ็ดที่ไป
แต่ว่ารู้สึกไงวะ
แต่ละยก
รู้สึกดีครับ
มาเบอร์
รู้สึกดีได้กูป่ะ
สี่
ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วจะมาสามสามต่อสี่สามสองสี่เลือกไปแล้วต่อ
ไม่กล้ากูไม่กลัวไอ้ด้วยบอกเลย มากับรถเหรอครับ
แปด
มากับพี่กลับรถเหรอครับ
เลิก ห้าหกเจ็ดแปดเลือกแอร์
ผมเขียน
ห้าหกเจ็ดแปดขออีกรอบเดียว
ใช่เหรอ
เช็คเช็คขึ้นมา สองสาม
ผมนะผมเต้ดูผมเต้ดูได้ปะ
มาเช็คก่อน เช็คเช็คขึ้นมา มาเช็คก่อน เล็กเทไอเอลต่อด้วยเช็คเช็ค มาเบอร์ข้างขวา
เหนื่อยนะผมก็เหนื่อยนะผมทำแบบเนี้ย
เอาใหม่ครับ
ผมก็เหนื่อยอ่ะเลย
หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดสี่
ครับโอเคผมเหนื่อยมาก
เลิก เช็คเช็ค มาเบอร์ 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 ต่อมือ
ว่าอะไรวะ
สี่
ลุงรู้นี่ลุงนี่
สี่ หลัง ห้าห้าหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดข้างหน้า ข้างหลัง ขออีก
ลุงชอบไอ้ลุงชอบไอ้เนี่ยลุงชอบ
เสีย
ลุงชอบแต่เขาไม่ได้บอกไง
จะตีเลย ลงหลัง มาเบอร์แล้ว เอาใหม่ครับ
เขาจะลองไปเต้นให้เด็กดูดิ ว่าเด็กเขาจะ
ซ้าย ยกซ้ายขึ้นมาใหม่เข่าสามครั้ง
ทำอะไรหรือเปล่านะ กูเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
เชียร์ตัวออกหลังครับมาเบอร์ซ้าย โยก ล็อก เซซีขาซ้ายมาโบขวา ร็อกเพ มาโบทู เซซาล็อกเข่า ออกซ้ายแล้ว มาโบ ล็อกเพ
เหนื่อยว่ะบอกเลยเหนื่อยว่ะ
ที เซซา ล็อกขวา
เห็นพอดีวะ
อีกเที่ยว
จะโดนสเก็ตบอร์ดฟาดหน้าวะ
เซซีซ้ายมาโบขวา ล็อก ล็อก
เออ
ที
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คือชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด
เซซาออกซ้ายล็อกซ้ายเข่าสาม
subscribe ด้วยนะครับ